กูสิบสี่แหละไอ้เหี้ย
รีบไง เล่นไม่รอ
ไม่กูอะสายข้างในมันขาดเว้ยคือขยับนิดขยับหน่อยคือมันหลุดการเชื่อมต่อการพูดคุยเลยเว้ย
เยี่ยม
เข้าใจปะ
ตัดสายอัตโนมัติ
พูดเบามากเลยมึงอะ
เพิ่มเสียงเอาเอง เพิ่มเสียงตัวมึงเองด้วย
เพิ่มสุดแล้วไง
เปิดมาเจอเครื่องเลยวะ
แล้วไปเฮียนี่ยืนเฉยอะ
ไม่รู้
เอ้า มึงฟังอยู่เหรอ
เออ ปั่นเครื่องอยู่ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
ฮะ
นึกว่าโดนสีขาวแล้ว เออ
นี่ไงวะ
ไม่เมื่อกี้จะกดให้โดนสีขาวไปกดก่อน
ไอ้ยี่นี่ยืนนานมันไม่อีกามานะเว้ย
ปล่อยมันดิ มันหลุดไอ เอ เค ป่ะ
ไม่หลุดอีกามันนานเกินอ่ะมันจะไม่บ่งบอกถึงศัตรู ก็โปรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยเจอ เฮ้ย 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 ญาติมาหา ใคร
วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อ แท็ปเปอร์เหรอ
ไม่รู้อะ
ใช่ดิ มี มีกับดักให้เก็บด้วย
เหรอ
กับดักสำหรับมันอะ
ฉันก็ระวัง
เออ แล้วเมื่อกี้ใครช่วยปั่นเครื่องวะ หรือว่าเป็นเปิร์ก
เฮ้ยมัน เฮ้ยไปฝั่งนู้นไอ้มันไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว
ฝั่งไหนล่ะ
ตรงหน้ากูเลยอะ
แล้วจะรู้ไหมตรงไหนนะ
เอามึงอยู่กูไม่ใช่เหรอ
ไม่มี อยู่คนเดียวเนี่ยปั่นเครื่องเสร็จแล้ว
สวย มันไปหามึงแล้ว
จริงดิ มันไปตามเครื่องเหรอ
จริงใช่ไปตามเครื่องเลย
มันไม่คิดเหรอว่าเขาปั่นเครื่องเสร็จแล้วจะหนีอะ
มันเดินไปหามึงเลยเมื่อกี้
Perk ยังไม่ทำงานก็ไว้ใจได้อยู่
Perk กูคือช่วยเพื่อนออกจากเสา
นี่กูมี perk คนทำหน้าเหวออยู่ คือจะเห็นผีภายในระยะ
ไอ้เหี้ย
สามสิบหก เมตร อย่างน้อย สามสิบหก เมตรก็ถือว่าไกลสำหรับให้พอหนีได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะมันมันเห็นเหรอ
อะไร เห็นใคร
อ๋ออ๋ออ๋อ มันล่าเพื่อนนี่หว่า ไม่ใช่กู มันล่าใครวะ ไอชื่อตัว เอส แล้วมันหนีมาตรงนี้ขอบคุณมากเลย ผีไปยังวะ
เอ้ยอย่ากัดกูดิไอ้หนวดเหี้ย
เดี๋ยวนะ สบายใจได้แมวไม่ทำงาน โอเค เตือน เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เอ้ยไอ้มึงช่วยเพื่อนก่อนได้ป่ะมึงช่วยเพื่อนก่อนได้กูปั่นเครื่องอยู่
ยัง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 ไม่ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจเหรอวะ
ไม่ไว้ใจมันเลยดิ
ระวังเหยียบแถบก็พอ
เออ กลัวโดนแท็บมากเลยอะ แหม่ห้อยใกล้ โอ้ห้อยอย่างไกลเลย
ไอ้เหี้ยกูไกลกว่าไกลสัสๆเลยอะ
เอาได้เป่ายา ผีเฝ้าว่าไม่รู้เลย เฮ้ยแต่
ไอ้เหี้ยกูปั่นไฟสูงสุดแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำตัวเป็นคนเหี้ยเลยวะ รีบปั่นแล้วกันชิง เฮ้ย อยู่อยู่แถวนี้เหรอ โอ้ perk perk เตือนสองอันเลย อ๋อ เพื่อไปช่วยอยู่แล้วผี โอ้โห ผีมัน ผีมันแคมป์เลยนี่หว่า
มันเฝ้าเหรอ
เออ มันอยู่แถวนี้
เหี้ยเกินเฝ้าอ่ะ
เดี๋ยวกูวิ่งไปช่วยก่อน เอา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 มีคนช่วยแล้ว
ไม่ไปได้แล้ว
โอ้โห โคตร โคตรเชี่ยเลย
ไอ้เหี้ยมันโดนกับดัก
ไอ้ ไอ้คนช่วยหนีเข้าตู้โคตรเชี่ยเลย แล้วมันมองเพื่อนคานนะ เฮ้ย มันรู้เหรอ โอ้โห ซาแอบหลังเสา
อยู่ไหนเนี่ย
มันรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่วะ
ปั่นเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย
เออเออ มึงมาวิ่งแข่งกูหน่อยปอ
จะต้องไปไหน
กู อุ้ย เอา เราวิ่งมาหาผีขอบคุณตัวเอง
เหี้ยเอ้ย
ที่กูโกรธคือไอ้นั่นมากกว่า มันช่วยเพื่อนเสร็จมันเข้าตู้เลย
มึงมึงมึงรู้ที่ได้ว่าไอ้นี่ตรงไหน
ก็ใกล้ๆกัน
ไม่ไม่ไม่อยากรู้ว่า ตอนเล่นมันอ่ะ
กับดักไม่มี คนนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่เป็น ไอ้ปอไม่ ไอ้ปอไม่น่าทักเลยวะ
ทำไม
วางแล้วเนี่ย
วางตรงไหนบอกกูด้วย
เออมึงอยู่โอ้โหอยู่โคตรไกลเลย
เฮ้ยกัน
ไอ้ปอรีบมาแล้วมันมันอุ้มอีกคนหนึ่งแล้วปอรีบมาเลย โอ้โหแล้วมามาช่วย มามามาช่วยตอนนี้วะ
ช่วยช่วยช่วยใช่ไหม
ใช่ไอ้ไอ้ ผีเลย
เสร็จเลย
โอเคผีกำลังจะไล่กูแน่เลย กูต้องรีบไปหาที่ซ่อนแล้วเพื่อฮิวก่อน
เฮ้ยมึงไป มึงไปเปิดประตูไปประตูเลยเปิดประตูเลย
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนโอ้โหอยู่นู่นแล้วโคตรไกลเลย
ไม่ไม่มึงตามมาตามมามึงอยู่ไหน
กูไม่เห็นมึง
มึงเนี่ยมึงวิ่งอยู่เนี่ย
วิ่งอยู่
เนี่ยมึงหันหลังกลับมาดิ
โอ้ยเวนไม่ต้องฮิวกูกูฮิวเอง
เฮ้ยกูเป็นหมอมึงต้องให้กูฮิว
แล้วกูจะเก็บกล่องพยาบาลมาทำไมอะ
เปิดประตูเปิดประตูแล้ว
โอเค แสดงว่าเทไออาหารนั่นเหมือนกัน อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ perk ทำงานนี่ว่ะไม่น่าหรอไม่ต้องฮิว
ทิ้งมันไปทิ้งมันไป
เออไม่ช่วยหรอก
ไอ้เหี้ยมันไปช่วยว่ะ
มันคนดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยมันไม่ทันเชื่อกูมันไม่ทันไม่ต้องไปเชื่อกูไอ้ปูมึงไม่ต้องไปมันไม่ทัน
มันไกลเกินเอาแล้วมันไม่เปิดให้เสร็จวะ
เออมันไม่ทัน
เฮ้ยโอเคนี่แหละเราเก็บกล่องกลับบ้านได้ของฟรีด้วย กระโดดเล่นนะค่าเวลา
ไอ้เหี้ยมันจะมีโทเทมปะวะ
ไม่มีตัวนี้ไม่มี
ไปเราออกเลยก็ได้ไป
ไป สบายไป
แอบแอบแอบอยู่อย่างนี้แหละ
ว่างอะ
บอกว่าช่วยไม่ทันหรอก
นี่มาเต้นมาเต้นมาเต้นกันนะมาโยกมาโยกมาโยกกัน
ของกูของกูไม่เล่นเล่นตัวนั้นแล้วกูเล่นตัวนี้แล้ว
อาจจะเป็นตัวพยาบาลไง
เออเออกูเล่นกูเล่นตัวพยาบาลแล้วกูไม่เล่นตัวนั้นแล้ว
กูสายเอาตัวรอดอยู่แล้วไง
เออ <laughs> ไปไปออกเลยก็ได้ไปเริ่มเกมใหม่
โอเค
ไม่คือกูอ่ะสายพยาบาลไงกูไม่อยากเอาสายชีวิตรอดแล้วไงเอาสายสายพยาบาลเนี่ย ไอ้ที่แต่มึงดีนะเจอฆาตกรเล่นไม่เป็น
อืม
เจอฆาตกรเล่นไม่เป็นก็ดีไป
ไม่มีมันไม่มี perk กันละ ปลดล็อกความสามารถในการอ่านออร่าทุกครั้งที่ เคยเห็นฆาตกร เอาดีดีกว่าเออปั่นเครื่องเสร็จแล้วจะเห็นฆาตกร หรือไม่เอาหรือ
เฮ้ยมึงมองเห็น มึงมองเห็นฆาตกรอ่ะฆาตกรก็จะมองเห็นเราด้วยนะเว้ยถ้าเรามองเห็นฆาตกรฆาตกรจะมองเห็นเรานอกจากเราหันหน้าฝั่งอื่นไม่เห็นฆาตกรฆาตกรจะไม่เห็นเรา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านความสามารถ perk ก่อน
ไม่คืออันไหนที่เราเห็นฆาตกรน่ะสมมติเรามองฆาตกรค้างไว้ใช่ป่ะแล้วฆาตกรมองเรากลับมาเราจะเห็นฆาตกรเว้ย แต่สมมติ อันนั้นคือตาดำถ้าตาดำอ่ะคือเรามองฆาตกรทิ้งไว้เลยฆาตกรจะมองเห็นเราเว้ยแต่ถ้าเราหันไปฝั่งอื่นแล้วไม่เห็นฆาตกรฆาตกรจะไม่เห็นเราอันนั้นคือตาดำแต่ถ้าเป็นที่มันปั่นเครื่องไฟเสร็จแล้วเห็นฆาตกรห้าหกวิอันนั้นคือฆาตกรไม่เห็น
ก็ดีแล้วไงเนี่ยอันนี้แหละ สัมผัสดำมืดเนี่ย เอาอะไรออกดีวะ สำคัญทั้งเอาหัวใจออกแล้วกัน เพราะมีกระเป๋ายาอยู่ เดี๋ยวนะเอากล่องไปดีกว่า
กูเอากูเอากล่องพยาบาลไปอ่ะ
ประแจปรับได้ เออกล่องพยาบาลไปดีกว่าวะไม่ได้ เน้นถอนเสาด้วย มากดกด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กูขอเอาอัพนี่ก่อน ไอ้ที่แต้มกูเหลือหลักหมื่นแล้วอะ
พุ่งตรงก็แต้มนี่แบบ อูแจกเยอะกว่าในคอมมากเลยอะ
แต้มในคอมกูมีเท่าไหร่วะ
คือหาง่าย
หลักแสนนะ
คือหาง่ายหาหาง่ายกว่าในคอมเยอะอะ
เฮ้ยแต่แต้มในคอมกูมีหลักแสนเลยนะ
เออแต่นี่หาง่ายกว่าไง
เอากูกูหลุด มึงเอากดออกกดออกก่อน
เอ้ย หลุดทำไมอ่ะ ใจจริงอยากหาตัวละครที่มีเสื้อดำๆแบบมิดชิดนะ
เอ้า
เออ กดเริ่มแล้วไง
กูก็งงทำไมกูวาร์ปวะ กูเอาค่าประสบการณ์บวกร้อยเปอร์เซ็นต์ไปอะ
เอากาแฟเจ้าชู้มา
ไอ้เหี้ยมึงมึงแรงเท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้ดู หูย
โอ้โห
โหนี่พยาบาลแบบตัวจริงเลยนี่หว่า
โอ้ยเหี้ย
พยาบาลตัวจริงเลยเหลือแค่กระเป๋าอะ
คือ เฮ้ย มึงมึงมึงเห็นไอ้นี่ว่ามันมันคูณแจมาเพราะอะไรรู้ป่ะ
เปิดเปิดอันนะ
มันเจอหลุมปุ๊บมันมันเจอหลุมปุ๊บมันลงเลยมันไม่คือมันไม่ต้องรอพวกเราอ่ะ
ได้พี่เมกมาอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่คือมันเปิดหาของไอ้สัส
มันไม่ใช่สายหนีด้วยว่ะ
นี่เจอกระดาษกูว่าไป
นี่ ชาเจ้าชู้
จนทำเหี้ยได้ไอ้สัส
เพิ่มแต้มเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
ขอเหรอ
ก็คือได้ของมึงอีกกูก็ได้ของตัวเองอีกคือถ้าตานี้ชนะก็ปั๊มเยอะๆอยู่อะ
ของของกูมันแจกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตาในที่กูเล่นคนเดียวเล่นกับคนอื่นอ่ะไอ้เหี้ยกูจุกเอาจุกเอาจุกแบบแต้มตันอ่ะมีตานึงกูไม่ได้แคปไว้ จุกตรงจนแต้มตันอ่ะมึงคิดดูดิ
เดี๋ยวต้อง
คือปั่นไฟเต็มจุกเต็ม
ต้องไปหาไอ้นี่แล้วที่มันจะบอกอยู่
แล้วก็หนีได้
มันน่าจะมีไหมไอ้ของที่มันเลือกด่านได้น่าจะมีอยู่ เกิด เกิดเกิดอะไรขึ้น
เหรอ
เกิดอะไรขึ้น
เหรอ
ได้ยินได้ยินแต่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โหด่านนี้นี่เอง ลุงนี้เอาหมอกมาดีกว่า ไอ้ปอ เอ้ยทำอะไรปอ กดโทรเองแล้วมันจะได้ไม่ต้องวางสาย
กูจะใช้หูฟัง AirPods แล้ว
อ้าวทำไมฉันล้างโทเทมไม่ได้วะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าค้าง เฮ้ยค้างค้าง น่ะหลุด
ใครหลุด
หลุดเองเนี่ย
มึงหลุดแล้วเหรอ
อ๋อฆาตกรหลุดโอ้โถตกใจหมด
ลงใครหลุดเนี่ย
เอาไม่ใช่นี่หว่าแต่ใช่ดิ เนี่ยฆาตกรหลุด
จริงจังวะเนี่ย
เนี่ยมันขึ้นว่าฆาตกร disconnect
พ่อมึงเนี่ยฆาตกรไล่ฟันกันอยู่เนี่ย
แสดงว่ากูหลุด
เนี่ยภูมึงโดนฆ่า
เออเออ รีบจบนะ
กูรีบจบอยู่
เพราะตอนนี้ได้ของดีมาแล้วเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวรู้เลย
โอเคคืออะไรวะ
ไม่บอกจะรู้เลยว่าของอย่างชอบเลย
ไอ้ภูตัวตัวตัวมึงบอดเล่นอยู่
ไม่ใช่มันยังเล่นอยู่ใช่ไหม
ใช่มันวิ่งเล่นอยู่
ปล่อยมันไป
แต่กูได้หูฟัง AirPods แล้ว ฟังเวลาแม่งไม่ได้เรื่อง เอายาไปนึง เอายาไปไปนึงเอายาไปแล้ว
บอกเลยถ้าตานี้ไม่โดนฆาตกรก่อนนี่บอกเลยว่าของฟูแน่นอน
ทำไมวะ
เตรียมของมาฟูไม่อยากไปแตกตอนนี้เลยอยากใช้คุ้มหน่อย กดดันต้องหน่อย
อะไรนะเมื่อปั่นไฟให้ประตูทางออกจนเสร็จคุณจะได้รับเอฟเฟกต์แรงห้า อ่ะหมดแล้ว
บอกเลยว่าบอกเลยตาเนี่ย หากันเจอยากแน่นอน
ทำไมวะมึงใส่หมอก
เออบอกเลยนี่เป็นโคตรพ่อโคตรแม่หมอกเลย
มึง มึง ไอไอเวลไอเวลมึงเวลเท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้ดู น่า
มันเลขใหญ่ๆอ่ะ
เวลเจ็ดมั้งตัวละครอ่ะไอ้ไม่ใช่ตัวละครเดี๋ยวเวลตัว
ทำไมแต่ละคนมันเป็นสีม่วงกันหมดแล้ววะ
เอาก็ใช้บ่อยอ่ะเฮ้ย
สีม่วงคือขั้นสาม ไอ้สัตว์แมวหมอกมาวะ
ยังจะถามอีกเหรอ
ไอ้เหี้ย ไม่คือของมึงอ่ะ คือของมึงอ่ะ เป็นสีม่วงยัง
สีม่วงแล้วก็ไอ้หัวใจที่กูใช้ประจำไงหัวใจมันก็คือตัวละครกูต้องมีอยู่แล้วเป็น perk ติดตัว
เหรอ
เออเป็นของตัวละครกูอยู่แล้ว ขั้นสูงสุดมันจะสีส้ม
ไอ้เหี้ยเอาจริงๆว่า ตอน ตอนตอนที่กูเล่นคนเดียวไม่เจอแต่ฆาตกรโหดๆแต่พอกูมาเล่นจับกับมึงเพราะว่าเจอแต่ฆาฆาตกรปัญญาอ่อนไอ้สัส คุมบ้างแคมป์บ้าง
เออ
คุมเครื่องปั่นไฟบ้างไม่ตีคนบ้าง
ไม่ถ้าถ้าคนมันเก่งถ้าคนมันเก่งจริงอ่ะมันเขาเรียกอะไรวะ มันห้อยแล้วมันก็วางกับดักไว้สองที่แล้วมันก็ไปไล่คนหนึ่งได้นะถ้ามันเก่งจริงอ่ะ
ใช่แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเฝ้า
เออขอ ขอทีละคนพอไม่รีบ
มันเฝ้ามันเฝ้าเสร็จแล้วเป็นไรรู้ป่ะมันเห็นกูปั่นไฟอยู่ใช่ป่ะมันก็หันมามองแล้วมันก็เฝ้าต่อไปจนไอ้เหี้ยนั่นตายถึงฟ้องเครื่องปั่นไฟกู
อืม ขอทีละคนโอ้โหเป็นไง
โอ้ลงหมู เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ โอ้โหแล้วมันเกิด
กูอยู่
เกิดกลางแจ้งด้วยโอ้โหโคตรลำบากเลย นี่เนี่ยกูอยู่ตรงหน้าโรงเลยเนี่ย แล้วฆาตกรเกิดตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เครื่องอยู่ตรงนี้ใครปั่นอยู่ปะวะ เฮ้ยโอ้โหไม่ไม่ยุ่งด้วยแล้ว
ทำไม
บอกใครปั่นปั๊บมันทำเครื่องพังเลย เฮ้ยฆาตกรเห็นเหรอ
มันทำ
เฮ้ยเจสันเหรอ
นี่คือนี่อยู่ไหนเนี่ยเจ๊ทันเหรอ
เฮ้ยเสียงผู้หญิงร้องเสียงผู้หญิงร้องไอ้ปอ
ไอ้ตัววาร์ปตัววาร์ปก็
มันมันมาทำเพลงใส่หูอะ
ตัววาร์ปแน่เลย
ไม่ใช่ตัวนางพยา
เฮ้ยกูปั่นกัน
ไม่ใช่นางพยาบาลนะ
ไม่รู้ว่ากูปั่นใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ย ไม่กล้าปั่นหรอเพราะมันฮือฮือฮือใส่อย่างเดียวเลย
เฮ้ยอย่าไปกลัว
ไม่ถ้ามันร้องเพลงมันจะเห็นเราป่าวว่าถ้าเกิดเราไม่ขยับ ให้มัน
อย่าอย่าให้อีกามาให้ให้อีกามามันจะเห็น
มันฮือฮือมันฮือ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 ใส่เนี่ย
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
ทำลาย ทำลายโทเทมกันเลย
อย่าให้อีกาเห็นนะให้อีกาเห็นกูว่า
ไอ้ปอปอมามาด้านหลังดิมีกูอยู่มันมีเครื่องหนึ่งด้วย
ที่อยู่ตรงอีกาเนี่ย
มา
ให้ใครทำเครื่องเปิด
แม่กูทำลายชะล้างโทเทม
อ๋ออ๋อ
มึงมาด้านหลังเดมมาด้านหลัง มึงอยู่ด้านหน้ากูอะกูเห็นเครื่องปั่นเสร็จแล้ว เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนอยู่ไหนผีอยู่ไหนกูวิ่งก่อนละ อ๋อกูเจอละกูเจอละ
เจออะไร
ผี มันฮือฮือ
อ๋อหรือว่าเจอคน
มันถือมันถืออะไรวะ อ๋อ Hunted
ตรงรถ
ผีผีก็ผีใส่หน้ากากกระต่ายไว้ผี Hunted ที่มันจะปาขวานอ่ะ
ไอ้ถือขวานปะ
เออปาขวานนะดูถ้าจะดูไม่ผิดนะ
ลำบากแล้วถือขวานนะ
เออหนีลำบากมัน
ถ้ามันปาแม่น
ไปไปยังวะ ไปยังวะ เอาของมาไม่ได้ใช้เลย
มึงเอาอะไรมา
กล่อง กล่องแบบบวกบวกของอะ
ไอ้เหี้ยกูแบบ มีกูมีกูคนเดียวไหมนะที่ ปั่นไฟ
ก็กูปั่นไม่ได้ผีมันอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ปั่นเสร็จแล้วเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มันทำเพลงอีกแล้วอ่ะ
มันร้องอยู่แล้วมันร้องอยู่แล้ว
ไม่อยากรู้ว่าทำทำเพลงแล้วมันจะเห็นเราเพราะถ้าเราอยู่นิ่งอะ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นนอกนอกจากอีกามาอีกามาจะเห็น อยู่อย่าอยู่นิ่งเกินอยู่นิ่งเกินแล้วอีกามา แล้วเว้ย
มามากูอยู่หลังมึงเลยปอใครวิ่งวะ อ๋อเห็นออร่าผีปะว่าผีทางขวา ไม่รู้ออร่าคนหรือผีเป็นออร่าสีแดง โอเคเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเครื่อง อย่างน้อยเจอผีขี้โกงแล้วก็ต้องเกมไวนะ เอาหมอกมาไม่ค่อยช่วยเลยนะหรือมันช่วยวะ
ช่วยมัน
คือเห็นผีมากกว่าเห็นเพื่อนแล้วตอนนี้ เฮ้ย
เกี่ยวปะวะ
มันมาโอ้โหมันพามาตรงนี้ โอ้โคตรอยากด่ามากเลยว่ะ
ไปพาอะไรมา
คือมันพาเนี่ยโอ้โหกูเห็นออร่าผีแล้ว มันพาผีมาหากูไอ้ไอ้ไอ้แย่เม็ดใครใส่เสื้อสีแดงวะแช่งแม่งเลย
สวย ไอ้ผู้ชายปะ
ไม่รู้กูมองไม่เห็นแต่ไม่รู้ผีไล่กูออกโอเคกูเจอผีละ กูเจอผีละ
ไอ้ผู้ชาย
โอเคโอเคกูอยู่ข้างๆผีเลยมันจะมันอุ้มใครปะวะ มึงมาลาลาอะไรล่ะฮะกูลาหน้าแม่งเลย กูหนีผีก่อนกูกูเจอเครื่องที่ยังไม่ปั่นนะแต่แม่งโคตรใกล้กับผีเลยไม่กล้าปั่นว่ะ มึงก็ แม่เป็นเลดี้กาก้าเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกูแน่เลย แมวเตือนแมวเตือน ชิบหายแล้วแมวเตือน ไอ้เหี้ยนี่แม่งร้องเพลงหลอนหูชิบหายเลย โหแมวแมวกูร้องไม่หยุดเลย
แกมึงเหรอ
เออแมวร้องไม่หยุดเลยมันอยู่ใกล้แน่นอนเนี่ย แม่งวิ่งไล่กูแน่เลยแม่งหัวใจแดงไม่หยุดเลยมึงมึงเห็นคนหนี
แล้ว เอาจริงแมวไหม
ถ้ามึงเห็นคนใส่เสื้อสีชมพูออกม่วงๆกางเกงเขียวหนีผีอยู่นั่นแหละอุ๊ยมันปาขวานว่ะ
เฮ้ยไอ้บูรอตรงประตูเลยรอตรงประตูเลย
ประตูเหี้ยรอยเหี้ยอะไรมันไล่ปลาใส่กูเนี่ย มันแค่ปลาไม่โดนเท่านั้นแหละ เฮ้ยแหม่เกือบแล้วแม่เอ้ย เออต้นไม้เยอะหน่อยมันจะได้ปลาไม่โดน อ่ะกูพามาหาสีแดงบ้างไอ้เหี้ยแม่งลากผีมาหากูก่อน
เอาไอ้สัตว์กูอยู่
เอาเลยมึงเหรอมึงมึงมึงอยู่ด้วยเหรอ
อยู่
เอาขอ
เออไอ้เหี้ย
เออกู กูขอโทษกูขอโทษ เฮ้ยมันไล่
กูปั่นไฟอยู่
กูไม่รู้ว่ามึงอยู่ด้วยกูเห็นว่าไอ้เสื้อแดงคนเดียวกูเลยลากมาเฮ้ยผีผีแม่งเล่นกูแล้ววะ อุ้ยแม่งฟันไม่โดน มึงจะย่อหาแม่มึงเฮ้ยมึงจะย่อหาแม่มึงเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้ ไม่ประเด็นคือกูปั่นไฟอยู่ไอ้เหี้ย
แต่กูไม่รู้ กูเห็นแค่ไอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งลากมาหากูตอนแรกอะแล้วผีมันไล่กูเป็นนาทีนะปอ
นี่แหละเก่งเก่ง
จูเก่งเหี้ยอะไรกูหนีผีนานกว่ามึงอะตอนเนี้ยเอาฟันโยนใครวะ มันฟันใครวะ เอากูติดกูติดเอาเอาแม่งฟันกูไม่โดนขอบคุณ
ไอ้พูดมามามา
<laughs> เอ้ย
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
ไม่มึงไงมา มึงอะช่วยกูที
เดี๋ยวประตูดิ
ผีมึง มึงเปิดประตูรอกูสิ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออมึงก็เปิดไปสิเปิดเสร็จแล้วกูจะวิ่งไปหา
มาเร็วเร็ว
แม่งทำเพลงใส่กูอยู่นั่นแหละไอเวรเอ้ย เปิดสักทีสิ ไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องเพลงแล้วแหละ
เอาไม่เปิดประตูอะ
เปิดที่อะไรมึงลากมาตรงนี้เนี่ย
เปิดเลยกูลากมาแล้ว
มันจะมาเล่นมันจะมาเล่นกูดิปอ เฮ้ยเฮ้ยผีผีทะลุไหม
มีจะรู้มา
เฮ้ยกูแม่งโคตรน่ากลัวเลย กู
มีจะรู้มา
กูหลอนเลยเมื่อกี้เนี่ย นี่กำลังเปิดประตูเห็นมึงดักกูจะได้รอเนี่ย นะกูให้แม่งสังเวยแล้วกัน กูไม่ช่วยแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้เปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้วเร็วเร็วเปิดอยู่ เปิดอยู่แล้ว
เออเออเออ เฮ้ย ไปไปไปไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้ว
ช่วย ไม่ช่วย
เฮ้ยจะตานี้กูมากระดวงจริงนะปอกูจะโดนหลายรอบนะไม่โดนสักที
ไม่ ไอ้ไม่ช่วยไม่ช่วย
เนี่ยไอ้เสื้อแดงเนี่ยตัวดีเลยแหละแม่งพาผีมาหาเนี่ย
ไอ้สงสารมันด้วยช่วยมันบ้าง
ไม่ช่วย มันจะตายแล้วเนี่ย ไอ้ปอ ผีมันยืนเฝ้านะปอ ผีมันยืนเฝ้าเสียเวลาเปล่า เนี่ยเอาผีมาแล้วว่ะเฮ้ยมันจะปาขวานด้วยปาไม่โดนหรอก อุ้ยอุ้ยทีเดียวนอนเหรอ
ไอ้เหี้ยโนวันโนวันโนวัน
อุ้ยทีเดียวนอนเลย
โนวัน
อุ้ยอุ้ยปอปอไอ้กูอยากเอาคลิปให้มึงดูมากเลยอะ
ไอ้จัดโนวันโนวัน
เมื่อกี้แม่ง headshot เลยเมื่อกี้
แม่งเอาโนวันมา
เฮ้ย perk กูตันแล้วว่ะ กูปอปอกูอยากเอาคลิปนี้ให้มึงดูมากเลย
แม่งโนวันนี่ฮะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งช็อตเด็กกีฬาแชมป์เลยแบบว่าใส่เพลงจะหาว่ากูหันหลังไปแล้วกูเห็นไอ้เหี้ยนั่นขวานอัดหน้า headshot เลยแล้วก็ลงไปนอนนะ
มันโนวันมันโนวัน
โอ้โหน่ากลัวจริงกับผีตัวนี้ เอ้าเนี่ย perk สีม่วงอ่ะไอ้ perk สีส้มอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
กูเปลี่ยนละกูไปเอา
เอ้า หรือว่ายังใช้ไม่ได้วะ ช่างมันแล้วกัน
อะไรใช้ไม่ได้
ช่างมันช่างมันแล้วกันแล้วเอาขึ้นมาให้ดูทำไม นี่ต่อไปเว้ยเราเอาของเกรียนเข้ามาอีก
มา เอาอะไรเข้ามาอีกอะ
เออสนุกแน่นอนนะไม่ต้องห่วง
อ่ะกูพร้อมแล้ว ไอ้เหี้ยโนวัน เอาจริงว่าถ้าลงไปช่วยกูก็ตาย